พาชมสวนแตงโมนะจ้า สวนแตงโมลุงนะ เบิ่งดู โอ้ ดกดกบ่จ้า ปลูกจั่งใดมาปลูกได้งามแท้ บักแตงโมหน่วยใหญ่ใหญ่ ปลูกไว้เป็น 3 ไร่ 4 ไร่พุ้นละจ้า เบิ่งดู หวานดีดี บักแตงโมเรา เบิ่งหน่วยนี้พุ้นละจ้า หน่วยใหญ่หลาย แดงดีดี อีหล่าเอาให้เพิ่นเบิ่ง พุ้นละ แดงหวานฉ่ำจ้า นี่จ้า สะออนหน่วยจั่งใดมาดกคักแท้ ป๊าด มันสองหน่วยนี่ ดังดีดีจ้า ป๊าด เบิ่งเด้อ ตาสะออนหลาย สวนแตงบ้านดอนหันเนี่ยจ้า ติดถนนดำเลยจ้าเนี่ย ผ่านมาเห็นก็เลยแวะชม ป๊าด สะออน หน่วยบักโม เบิ่งเขียนหั่นดูเด้อ พุ้นน่ะ เพิ่นปลูกได้ดีคัก ดกหลาย อากาศร้อนๆ มากินนี่หวานจ้า พุ้นน่ะ มึงมันปลูกยาวไป หลายไร่อยู่จ้า ไปชมไปเรื่อยๆ จ้า หน่วยบักโม เพิ่นดูแลได้เนาะ หน่วยนี้พอเก็บบ่ได้จ้ะ หนัก เดี๋ยวอีกอะ มาเอาไปกินเด้อจ้า ติดถนนดำเนี่ย สะออนหลาย ดกหลาย ทางพุ้นเห็นแต่หน่วย มันพอเก็บแล้วจ้าพุ้น หน่วยวางเต็มอยู่ หน่วยนั่นจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้า จ้า